ดีออกมานั่งบนเตาอ,อี้ท่านก่อนให้เราฟัทางท่านก็บอกว่ามึงดีร้อยดีพันดีแล้วนะมึงเอา้วปฏิบัติกูเนี่ยมึงปฏิบัติต้นทตุเลยมึงไปปฏิบัติพระอื่นสักสิบองค์ไม่เท่ามาปฏิบัติกูองค์มึงรอกท่านก่อนเลยคุยให้ฟังทีนี้ก็มีน้องนัออ่นงอยู่นั่นเนี่ยท่านก่อนเลยถามไม่นอมไม่นอมลองลองลองขึ้นไปดูที่ ลองไปถามเทวดาดูทีว่าไอ้พวกที่มันมาปฏิบัติเนี่ยมันจะไปที่ไหนชีนองก็นั่งไปพักหนึ่งพอได้สักพักนึงชีนองก็ขึ้นวันกลับลงมาก็พอชีนองนั่นขึ้นมาก็บอกเจ้าคุณพ่อฉันมาแล้วกลับแล้วานายไปที่ไหนรู้ไหมโน่นมาขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แน,เน่เจ้าคุณพ่อชีนองตอบกบท่านว่างั้นนะฮะ ท่านก็นเลยบอกว่าน่นานงไงกูว่าเลยไงว่ามึงปฏิบัติต้นท่าขึ้นวรวันแน่เวลาชีนองเขากลับมาเขาก็บอกว่าเขามาแล้วแล้วลุงพ่อเลยมระถามว่าไง่ายไปถึงไหนนี่แหละที่ปฏิบัติลุงพ่อเน,นี่ยต้องขึ้นสวันครับทีนองเขาว่างาต้องขึ้นขึ้นขึ้นวะวันเจ้าค่ะโดยลุงพ่อก็เลยบอกว่าน่าน่ไงแล้วกูว่าเลยไงกูมึงปฏิบัติต้นท่าเนี่ยถึงยังไงมึงก็ต้องขึ้นได้ขึ้นวะวันท่านว่าไง านก็เลยพูดใหความว่าเท่าที่ท่านประสบป,ประการมาเนี่ยเท่าที่ท่านบวชมาตั้งแต่หนุ่มจนแกเนี่ยก็ไม่มีสิ่งหที่จะมีสักศิ์เท่ากับที่เราจะนั่งธรรมกายเนี่ยท่านเทียวคนคว้าหาเหตุผลจนได้เหตุผลดีท่านก็เลยดำริ นั่งเลยเคร่งจริงๆท่านทำอะไรท่านทำจริงท่านเอาอะไรท่านเอาจริงท่านทำจริงไม่ว่าถึงหนึ่งทีใดจะหนักก็เอาจะเบาก็เอาเอาทัานนั้นไม่เลือกอท่านพูดเองท่านก็บอกไว้สมบัติชิ้นนี้นะไม่หาคนที่รับมรดกยากเหลือเกินครับครับนะฮะครับมันเป็นของที่ละเอียดโอน ไม่เห็นเลยว่าใครที่จะรับมระดกได้เนี่ยท่านพูดมระดกชินเนี่ยที่จะที่ท่านจะตกโทษเนี่ย<ะ>ไม่ได้ทีนี้ท่านว่าแล้วแล้วต่อมาแลถึงเจะมีคนดีเข้ามาทางสิงบุรีคนดีก็ไม่รู้ว่าจะดีในทางไหนแต่ก็ท่านก็บอกว่านั่นแหละคนนั้นแหละเขาดีเรียกว่าเขามีวิชาธรรมกายเนี่ยเด่นมาก ก็ที่ท่านบอกว่าคนคนดีนะเขามากเกิดแล้วทั้งสิงบุรีนี่แหละคนคนดีเขาย่ะแผลไอ้วิชาธรรมกายเนี่ยไปได้ทั่วโลกเลยมีคนมาถามท่านท่านก็เล่าความอย่างเงียวเขาบอกว่าบุญบาร,รมีของเขามากที่มาเนี่ยที่เขาจะมาที่เขาเกิดมาใหม่เนี่ยมากบุญบาร,รมีท่านจะเขาย่อมแผลไอ้วิชาธรรมกายเนี่ยไปได้ทั่วโลกเลยครับ จะขยายไปให้รอบโลกเลย oh. บุญบารามี